ขอความนอบน้อมจงมีแด่คุณพระรัตนตรัย ขอโอกาส พระภิกษุทุกรูป ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านศรัทธาสาธุชน วันนี้เป็นวันพระใหญ่ เขาเรียกกันว่า เป็นวัน ภาษาบ้านเรานะ ปล่อยเปรตนะ ปล่อยเปรต คำถามก็คือว่า มาปล่อยเปรตมาปล่อยผี แล้วเปรตนี่มันมีไหม เคยเห็นไหมโยม เคยเห็นไหมเปรตเนี่ย ถ้าไม่เคยเห็นจะเล่าให้ฟัง เมื่อประมาณ10 ปีก่อนอาตมาอยู่วัดพระสิงห์ วันหนึ่งจะมีงานตานก๋วยสลากหลวง ตอนเย็นเนี่ยเขาเรียกว่าวันศุกร์ดิบนะวันดา เขามาดาสลากหลวงไว้หมดเลยนะโยมนะ ต้นสลากหลวงปักอยู่กลางวัด วันรุ่งขึ้นซึ่งจะเป็นวันตานก๋วยสลากคืนนั้นพระรูปหนึ่งนอนบนโรงเรียน จู่ๆตอนเที่ยงคืน ได้ยินเสียงคนมาเรียก พระรูปนี้ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะจำได้ ลงจากชั้น3เนี่ยแต่มาเล่าขนลุกเห็นไหมเนี่ยเรานินทาเปรตนะเนี่ย ขนลุก ตัวตนเขามีขออภัยที่นินทา คือ ก็มีคนมาเรียกนะโยมนะ พระนั้นลงมาจากโรงเรียน ในลักษณะสลึมสลือ มาเปิดประตูโรงเรียน พอประตูเปิดออกเท่านั้นเอง เห็นอะไรโยม ต้นสลากหลวงตั้งอยู่กลางสนาม สิ่งที่เห็นก็คือ เท้าของคนโยม ยืนค้ำประตูโรงเรียนขึ้นไปข้างบนนู่น แกไม่ทันมองเห็นตัวนะเห็นแค่ครึ่งหนึ่งอ่ะ เห็นครึ่งเดียวเท่านั้นนะ วิ่งกลับขึ้นไป แกบอกว่าเสียงที่มาเรียกมันใช่คนที่แกรู้จัก 100% พอลงมาเห็นเท้ามันยืนงำประตูโรงเรียนอยู่นะ แกบอกว่าตั้งแต่นั้นมารู้เลยว่าเปรตเนี่ยมีหรือไม่มี นี่ วันศุกร์ดิบอย่างเงี้ยเขามา เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเหมือนกัน ไม่ต้องสงสัยว่ามีหรือไม่มีนะ ของเขามีจริง ของเขามีจริงๆฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เป็นวันปล่อยเปรตปล่อยผีเราจึงมาทำบุญใหญ่ให้กับใคร ให้กับญาติวงศ์พงษาที่ว่าล่วงลับไปแล้ว คนล่วงลับไปแล้วจะไปเกิดในสองภูมินะหนึ่งสุคติภูมิ สองทุคติภูมิ สุคติก็หมายความว่าไปเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาอย่างเราทั้งหลายนี่นะ นี่มาเกิดเป็นมนุษย์นะอันนี้เขาเรียกว่ามาอยู่ในสุคติแล้วนะ เวลาที่เราไปงานศพเราจะอธิษฐานว่า สาธุ ขอให้ไปสู่สุคตินะเงี้ยก็คือขอให้เขาไปเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดา ฉะนั้นท่านทั้งหลายณเวลานี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้เรียกว่ามาอยู่ในสุคติแล้ว นะ อยากจะกลับมาสุคติอีกไหมชาติหน้า อยากมาไหม ถ้าอยากมาก็ทำบุญไว้นะ ถ้าไม่อยากมาก็ไม่ต้องทำอาจภูมิต่อไปทุคติภูมิไปเกิดเป็นอะไร หนึ่งเปรต สองอสุรกาย สามสัตว์นรก สี่สัตว์เดรัจฉาน หนึ่งเกิดเป็นเปรต อย่างที่เล่านะ เกิดเป็นเปรต สอง อสุรกาย แปลว่า ผู้ไม่กล้าปรากฏกายหรือบางทีใช้คำว่าอธิสมานกายแปลว่าผู้มีกายแต่มองไม่เห็นพวกนี้ก็คือที่เราเรียกกันว่าผี ผีนั่นเอง มีใครเคยเจอไหม ผีมีคนเคยเจอไหม ลูกศิษย์อาตมาเจอนะ ตอนที่อาตมามาอยู่ที่ ในอาสมอิสรชนนี่ 4-5 ปีก่อนพระอาจารย์มนเวทนะ ลูกศิษย์อาตมานอนชั้นล่าง กลางคืนสักตีหนึ่งอ่ะ ก็ได้ยินเสียงมันคนมันเล่นคอมอาตมานะคอมพิวเตอร์นะ พิมพ์มานั่งพิมพ์แทนอาตมานะต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ย นะเวลาพิมพ์มันจะมีเสียงดังนะเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยพิมพ์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไอ้ลูกศิษย์มันนอนข้างล่างมันก็คิดว่ามันเพ้อไปมันก็เลยนึกในใจว่าถ้าแน่จริงเอาชัดๆสิ ปรากฏว่ามันเลื่อนเก้าอี้ให้ได้ยินเลย เลื่อนเก้าอี้พระกุฏิเป็นไม้อยู่เลื่อนเก้าอี้เลยตั้งแต่นั้นมาลูกศิษย์ไม่กล้านอนคนเดียว นี่มันเป็นอย่างนี้นะ เจ้าที่เจ้าทางเขามีจริง อันเนี้ยเจ้าที่เจ้าทาง นะ เพราะฉะนั้น อสุรกายนี่ก็เป็นสิ่งที่มีจริงๆที่อาสมนี่ มีคนเจอบ่อยนะ บางทีเข้าไปไม่บอกอาตมาไม่บอกท่านอาจารย์อมรวิทย์ คนหนุ่มคนสาวไป นะกงเหล้ากลึมๆเนี่ยเข้าไปเนี่ย ไม่บอกพระ ขับรถเข้าไป ไปเดินกินลมชมวิวตอนกลางคืน มีอยู่คณะหนึ่งพอไปถึงปั๊บ เห็นรถสีขาวจอดอยู่กลางสนาม ไม่สนเดินขึ้นไปบนยอดเขาไหว้พระ กลับลงมารถหายต่อหน้าต่อตาเลย เมื่อกี้มันยังจอดอยู่แล้วก็เอารถตัวเองเนี่ยไปเสียบไว้ข้างๆกำลังจะเดินไปหารถ รถคันนั้นหายต่อหน้าต่อตา หนุ่มสาวคู่นั้นขนลุกขนพองยังไม่รู้จะทำอะไรกระโดดขึ้นรถขับออกมา มาถึงสปริงเวย์เนี่ย มาเจอรถคันนั้น สวนกันพอดี ขนลุกขนพองกันหมดเลย เขาก็บอกว่าทีหน้าทีหลังไม่มาอีกละไม่บอกเจ้าที่ นี่โยมดูสิเห็นไหม คือมันหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะกำลังจะเสียบกุญแจรถของตัวเองรถอีกคันหนึ่งหาย เป็นโยมโยมจะว่ายังไงอย่างเงี้ย <laughs> มันหายต่อหน้าเลยนะ นี่คือตัวอย่างว่าอ๋ออสุรกายเนี่ยอทิสมานกายเนี่ยผี มีจริง ฉะนั้นจึงมีคนเห็นเสมอ นะจึงมีคนเห็น แล้วก็ต่อไปก็ พวก สัตว์นรก สัตว์นรกก็คือพวกที่ ไปเกิดในภพภูมิที่ทั้งคืนทั้งวันรับทันทรมาน นะไม่ได้ลืมหูไม่ได้ลืมตาอะไรพวกนี้เป็นสัตว์นรก พวกนี้กำหนักนะพวกด่าพ่อล่อแม่ อกตัญญูเนรคุณนะ ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ ดูหมิ่นถิ่นแคลนพระศาสนา พวกนี้ไปเจอกันที่สัตว์นรกหมด วันๆไม่ต้องทำอะไรนะ ถูกทรมานทั้งคืนทั้งวัน และอันที่สี่ก็คือสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็นี่หมูหมากาไก่ช้างม้าวัวควายนี่ใช่หมด เนี่ยฉะนั้นในทุกขติภูมินะมันมีสิ่งมีชีวิตสี่อย่างนะคือเปรตมีจริง อสุรกายผีมีจริง แล้วก็สัตว์นรก มีจริง แล้วก็ สัตว์เดรัจฉานมีจริง เปรตอสุรกาย นะสัตว์นรกนี่มองไม่เห็นนะด้วยตาเปล่า แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเราเห็นด้วยตานะเนี่ยช้างม้าวัวควายหมูหมากาไก่นี่เห็นหมด เขาอยู่ในภูมิเดียวกัน ฉะนั้นเราดูถูกไม่ได้นะของพวกนี้นะ นี่แหละ มนุษย์ก็มีจริงเทวดาก็มีจริง เปรตก็มีจริงผีก็มีจริงสัตว์นรกก็มีจริง เดรัจฉานก็มีจริงเราอยู่กันในสองภพนี้นะสองภูมินี้คือสุคติภูมิและทุคติภูมิ ดังนั้น ในเมื่อเปรตมีจริง เราก็จึงต้องมาทำบุญเพราะเราไม่รู้ว่าญาติของเราที่ล่วงลับดับขันไปแล้วนี่ใครบ้าง ที่ถูกหวยไปเป็นเปรต นะถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์มีอาหาร เกิดเป็นเทวดาเทวดามีบุญเป็นอาหาร เกิดเป็นสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายก็มีอาหาร อย่างวัวอย่างควายนั้นก็มีหญ้าเป็นอาหาร นะกบเขียดเขาก็มีอาหารของเขาทีนี้พอไปเกิดเป็นเปรต โดยเฉพาะเปรตที่ชื่อว่าปารทัตตูปชีวิเปรต เปรตชนิดนี้มีอาหารอย่างเดียวก็คือส่วนบุญส่วนกุศล อยู่ได้ด้วยส่วนบุญส่วนกุศลเท่านั้นเปรตชนิดอื่นก็มีอาหารของเขาหมดปารทัตตูปชีวิเปรตนั้นอยู่ได้เพราะส่วนบุญส่วนกุศล ถ้าญาติไม่ทำบุญอุทิศไปให้เปรตชนิดนี้จะ กินไม่ได้จะอยู่ไม่ได้จะทุกข์ยากด้วยความลำบากยากเข็ญ นั่นจึงเป็นเหตุให้วันพระใหญ่เราจะได้ยินเสียงร้อง ของเปรตพวกนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่ว่าอาตมามายกเมฆเล่านะอาตมาจะเล่าถึงเหตุการณ์ในสมัยพุทธกาลให้ฟัง ในช่วงต้นพุทธกาลเนี่ยเข้าใจว่าในพรรษาที่เข้าใจว่าพรรษาที่สอง ถ้าจำไม่ผิดนะ พระเจ้าพิมพิสาร ได้ถวายราชอุทยานเวฬุวันให้แก่พระพุทธเจ้า ให้พระพุทธเจ้าใช้ประทับเพื่อ เป็นวัด วัดเวฬุวันจึงเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา อาตมาไปเยี่ยมมาแล้ว7 ครั้ง เวฬุนะแปลว่าต้นไผ่นะ เวฬุวันแปลว่าป่าไผ่ วัดเวฬุวันก็คือวัดป่าไผ่ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยถวายให้พระพุทธเจ้าเสร็จแล้วดีอกดีใจยินดีปรีดาที่ได้สร้างวัดแห่งแรกถวายพระพุทธเจ้า จนกระทั่งลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ถวายวัดพระพุทธเจ้ารับแล้วก็ให้พรเสร็จพระองค์ก็กลับวัง คืนนั้นประมาณตีหนึ่ง พระองค์ท่านยังไม่หลับ ได้ยินเสียงหวีดหวิวกรีดร้องคร่ำครวญหวนให้ เสียงนั้นทั้งแหลมทั้งเล็กทั้งคร่ำครวญหวนให้ ท่านไม่เคยได้ยินมาก่อนขนลุกขนพองจนกระทั่งว่าหลับไม่ลง ทั้งวังน่ะได้ยินอยู่พระองค์เดียว พระองค์นั้นหลับตาลงไม่ได้เลยตกอกตกใจ ให้คนมาสอดส่องดูก็ไม่เห็นเพราะอะไร เปรตเหล่านั้นเจาะจงพระองค์ท่านเพียงคนเดียว วันรุ่งขึ้นพระเจ้าพิมพิสารไปเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเมื่อคืนเนี่ยหม่อมฉันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ เป็นเสียงลึกเสียงหวีดหวิวโหยหวนคร่ำครวญหวนให้ เสียงนั้นเย็นก็ไปจนถึงไขกระดูก หม่อมฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย หลับไม่ลง พระพุทธเจ้าได้ยินอย่างนี้ก็ทรงแย้มพระสวนคือยิ้มน้อยๆแล้วก็บอกว่าโอ้มหาบพิตร ไม่ต้องตกใจนะ เสียงที่ได้ยินเมื่อคืนนี่ เป็นเสียงเปรตที่เป็นญาติของพระองค์ พระเจ้าพิมพิสารตกใจเลยนะ เปรตมาเป็นญาติกับหม่อมฉันเมื่อไหร่เนี่ย นับญาติกับหม่อมฉันได้ไงอ่ะ พระพุทธเจ้าก็เลยเล่าความย้อนหลังว่า เปรตพวกนี้นั้นกับพระองค์ท่าน เคยเกี่ยวดองหนองยุ่งเป็นญาติวงศ์พงศากันมาหลายร้อยภพหลายร้อยชาติ และเปรตพวกนี้ ในงานบุญงานหนึ่งนี่ ชอบกินอาหารก่อนพระสงฆ์องค์เจ้า คือมีการเตรียมต้อนรับพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งจะเสด็จมา แล้วขบวนน่ะมาช้า คนเหล่านี้รอนานไม่ไหวก็เลยหยิบอาหารที่เขาจะยกถวายสงฆ์นั่นน่ะกินไปพลางๆอ่ะถวายด้วยก็กินไปด้วยอย่างเงี้ยนะลูกร้องไห้ก็หยิบใส่ปากให้ลูกกินไปก่อนพระท่านยังไม่มาอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่าการเอาอาหารที่ถวายสงฆ์เนี่ยมากินเองนะ เปรตกลุ่มนี้จึงมาเป็น คนกลุ่มนั้นจึงกลายมาเป็นเปรตในยุคของ ปัจจุบัน พอพระพุทธเจ้าเล่าอย่างนี้แล้วท่านทั้งหลายเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าพิมพิสารก็เลยถามว่าโอ้ แล้วที่เปรตเข้ามาส่งเสียงเนี่ย เขาต้องการทำอะไรอ่ะ หม่อมฉันจะต้องทำอะไร พระพุทธเจ้าก็บอกว่าที่เปรตพวกนี้มานะพระองค์ไม่ต้องกลัว เขาต้องการมาบอกพระองค์ว่า พวกเขารอให้พระองค์ซึ่งเป็นญาติเพียงคนเดียวทำบุญใหญ่มาหลายแสนล้านชาติภพแล้ว และเมื่อวานพระองค์ก็ได้ทำบุญใหญ่คือ การถวายวัด ให้เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา แต่ที่พระองค์ไม่ได้ทำก็คือว่าไม่ได้อุทิศส่วนกุศล เมื่อวานเปรตเขารอทั้งวันนะ รอส่วนบุญแต่พระองค์กลับลืมอุทิศส่วนกุศลคืนนี้เขาจึงมาทวง พระเจ้าพิมพิสารได้ยินอย่างนี้แล้วก็เลยถามว่าเอ้า ถ้างั้นหม่อมฉันต้องทำยังไงพระพุทธเจ้าก็บอกว่าจะไปยากอะไรพรุ่งนี้นิมนต์พระมาฉันแล้วก็ทำบุญจากนั้นอุทิศส่วนกุศลอีกรอบแค่นั้นก็แก้ได้ พระเจ้าพิมพิสารรู้อย่างนี้ปั๊บสงสารเปรตที่เป็นญาตินะ วันรุ่งขึ้นนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันเพลฉันเช้าใหม่นะ จากนั้นทำบุญอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำคว่ำขันเป็นการใหญ่เลย นาทีที่ท่านอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำลงดินนะเขาเรียกว่าหลังทักษิโณทกบ้านเราเรียกว่าน้ำหยาดเนี่ยนะ หยาดลงดินเนี่ยนะ นาทีนั้นเปรตทุกตัวอยู่ในอีกภพหนึ่ง ได้รับกระแสแห่งบุญโยกมือโมทนาสาธุทุกตัวทุกตน ไปผุดไปเกิดทันตาเห็น นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของ การทำบุญอุทิศให้แก่ เปตชน การทำบุญอุทิศให้แก่เปตชนคือชนที่ล่วงลับไปเป็นเปรตนี้ เราจึงเรียกว่าเปตพลี คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติวงศ์พงศาที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเปรตเป็นผีเป็นอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้เราก็ทำเผื่อไว้นะทำเผื่อไว้หมด ใครจะไปเกิดเป็นอะไรก็ช่างแต่เราทำเอาไว้ ถ้าเขาเกิดเป็นเปรตเขาก็ได้ถ้าเกิดเป็นคนก็ไม่ได้เกิดเป็นสัตว์ก็ไม่ได้เกิดเป็นเทวดาก็ไม่ได้ นี่แหละก็จึงเป็นที่มาของการทำบุญใหญ่ที่เรียกว่าปุพพเปตพลี คืองานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วซึ่งก็มาตรงกับวันนี้นั่นเอง นี่แหละท่านทั้งหลาย เราไม่รู้ว่าวันหนึ่ง เราล่วงลับดับขันไปเราจะไปเกิดที่ไหน และเราก็ไม่รู้ว่าญาติวงศ์พงศาของเราที่ล่วงลับดับขันไปแล้วไปเกิดในภพไหน ฉะนั้นทั้งตัวเราที่ตายแล้วจะไปเกิดในภพไหนเราก็ไม่รู้เราจึงต้องทำบุญเผื่อไว้เสมอ เผื่อเราล่วงลับดับขันไปเนี่ยไปเป็นเปรต ลูกหลานงานยุ่งเหลือเกินไม่มีเวลาทำบุญใช่ไหมทุกวันนี้ไปอยู่กรุงเทพกันหมด มาวัดทีนึงก็ไม่มีเวลาแล้ว อยู่กรุงเทพก็ไม่ทำหรอกยุ่งรถก็ติด ไม่ทำบุญด้วยตัวเองระวังให้ดีนะ ลูกหลานเขางานยุ่งนะเขาไม่ทำบุญแล้วนะยุคใหม่นี่นะ ไม่ทำอะไรแล้วเดี๋ยวนี้มันจะทำบุญนะไปเปิดอินเทอร์เน็ตมันฟังสวดมนต์ในอินเทอร์เน็ตนะตักบาตรในอินเทอร์เน็ตก็ยังมีเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่เข้าวัดแล้ว ฉะนั้นถ้าเราไม่ทำบุญด้วยตัวเองนี่ล่วงลับดับขันไปลูกหลานเขาไม่สนใจ ถ้าเราไม่มีญาติเราจะลำบาก เช่นเดียวกัน ญาติทั้งหลายของเราที่เขาล่วงลับไปแล้วถ้าเราไม่ทำบุญให้ เขาอาจจะต้องรอเหมือนญาติของพระเจ้าพิมพิสารอย่างนี้นั่นคือเป็นแสนเป็นล้านชาติภพก็รอด้วยความทุกข์ความทรมาน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงปรารภเอาวันนี้แหละเป็นวันทำบุญใหญ่ให้กับ บรรพชนที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว อันนี้คือที่มาที่ไปนะคุณโยมนะโยมจะได้รู้ว่าอ๋อที่เขาทำอย่างนี้อย่างนี้เพราะมันเป็นอย่างนี้ที่เวลาเขาทำบุญแล้วเขากรวดน้ำอ๋อก็เพราะว่าพระเจ้าพิมพิสารทำมาไว้ก่อน นี่ทุกเรื่องมันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ท่านทั้งหลายก็ไประลึกนึกถึงดูก็แล้วกันว่า ญาติเรานี่ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็มีนะเราก็ควรจะทำให้ วันหนึ่งตัวเราก็จะล่วงลับดับขันนะเราก็ควรจะทำด้วยตัวเอง เอ๊ะหรือว่าเราเข้ามาวัด บางทีเราก็หยิบโน่นหยิบนี่ไปกินมั่งนะเห็นลำไยมันสุกคาต้นเนี่ยไม่ได้ขอหลวงพ่อแล้วก็ปิดใส่ปากเลยอุ้ยกลัวเป็นเปรตขึ้นมาหรือเปล่านะก็นึกขึ้นมาได้ก็จัดการซะนะจัดการซะ เอามาทำแทนซะ หรือมิเช่นนั้นวันที่9ตุลาคมนี่ เป็นวันตาลสลากหลวง สลากภัตนี่ก็เพื่ออะไรก็เพื่อเปรตเราทั้งหลายนี่แหละเขาจะมารับ วันนี้นี่เรียกว่าเป็นวันแถลงข่าวนะวันแถลงข่าวว่า พ่อแม่พี่น้องจะจัดงานบุญใหญ่คือวันที่9ตุลาคมนี่จะมีงานทำบุญสลากภัตอุทิศให้เปตชน ฉะนั้นวันนี้เปตชนทั้งหลายเขามาฟังเราแถลงข่าวว่าโอ้นี่ท่านจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลใหญ่วันที่9ตุลาคมนะเปรตทุกตัวตอนนี้ไปเคลียร์คิวหมดแล้วนะ เห็นไหมนะฉะนั้นวันนี้เราก็มาฟังหลักการว่าอ๋อหลักการเป็นอย่างนี้เนาะแล้วเราถึงจะทำบุญใหญ่วันที่9เนาะนี่ฉะนั้นคนก็ต้องเคลียร์คิวเปรตก็ต้องเคลียร์คิวนะ9ตุลาคมเราจะทำบุญใหญ่แล้วจะมีสลากภัตปีนี้จะมีสลากหลวงด้วยนะ จะมีสลากหลวงด้วยอาตมาก็จะทำบุญอุทิศให้กับโยมแม่ โยมพี่ โยมอุ้ยทั้งหลายที่ล่วงลับดับขันไปเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเราไม่รู้ว่าที่ เรามาเกิดในชาตินี้ได้เกิดในสุคติเกิดเป็นมนุษย์ เราไม่รู้ว่าด้วยบุญใดนำพาเรามา ถ้าภพหน้าชาติหน้าเราอยากจะเกิดเป็นมนุษย์อีก เราก็ควรจะพากันมาประพฤติปฏิบัติธรรมเช่นนี้นี่แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เราทั้งหลายพากันทำกรมธรรม์ประกันชีวิตใช่ไหมส่งเงินฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้มีอุบัติเหตุมีอะไรเราไม่ห่วงเพราะอะไร มีกรมธรรม์ประกันชีวิตกรมธรรม์ประกันภัย แต่ท่านทั้งหลายไม่ค่อยทำกรมธรรม์ประกันภพหน้า อะไรคือกรมธรรม์ประกันภพหน้าคือการทำบุญทำกุศลอย่างเนี้ยเห็นไหมเนี่ยกรมธรรม์ประกันภพหน้าใครมาถือศีลแปด ใครมาทำบุญตักบาตรอย่างนี้เขาเรียกว่าทำกรมธรรม์ประกันภพหน้าคือซื้อตั๋วว่าชาติหน้าจะได้เกิดเป็นคนอีกรอบหนึ่ง ฉะนั้นอย่าเกิดเป็นคนภพหน้านะมาซื้อตั๋วซื้อบัตรไว้แต่เนิ่นๆอย่างเงี้ยทุกวันพระนะมาทำไว้เถอะ ถือศีลแปดได้ยิ่งดี ปฏิบัติวิปัสสนาได้ยิ่งดี อันนี้เป็นการซื้อกรมธรรม์ประกันภพหน้าล่วงหน้าให้ตัวเองเราจะได้ตีตั๋วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ขณะเดียวกันเราก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะไปเกิดเป็นอะไรเปรต อสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ในเมื่อเราไม่รู้ทางที่ดีที่สุดทำบุญกันเหนียวไว้ก่อน โดยวิธีนี้วันหนึ่งล่วงลับดับขันไปเราก็สบายใจเพราะอะไรเราได้ทำบุญใหญ่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว นะฉะนั้นวันนี้ ท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วว่าโอ้เปรตมีนะ ผีมีนะ สัตว์นรกมีนะ สัตว์เดรัจฉานมีนะ มนุษย์ก็มีนะเทวดาก็มีนะ อย่าเกิดเป็นอะไรให้เลือกเอานะ อย่าเกิดเป็นมนุษย์ ทางของมนุษย์ คือทางของบุญกุศล ทางของเปรตของสัตว์นรกคือทางบาป ท่านทั้งหลายก็เลือกเอาเองนะ พระทำได้อย่างดีก็แค่ชี้ทาง อยากมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เราสร้างวัดไว้แล้วเนี่ยเพื่อฝึกคนให้เป็นมนุษย์ มันก็มาทำบุญทำกุศล มันมาช่วยงานบุญงานกุศลของวัด ทางนรกก็คือทางบาปทั้งหลาย ถ้าท่านอยากจะเลือกมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เดินเข้าวัด ถ้าท่านไม่อยากมาเกิดเป็นมนุษย์ท่านก็เดินไปหานรก ซึ่งมันง่ายๆนะทางไปนรกก็ไม่ต้องแนะนำทุกท่านก็รู้ และบางคนไม่ต้องรอนรกชาติหน้าก็มารอมาทำมาตกนรกชาตินี้ก็มี นะฉะนั้นก็จึงขอเจริญพรเชิญเราทั้งหลายว่า นรกก็ดีสวรรค์ก็ดีเราเลือกเองได้ อยากเลือกให้ตัวเองกลับมาที่สวรรค์มาเกิดเป็นคนอย่างเราท่านทั้งหลายมันทำบุญทำกุศล ถ้าไม่อยากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างทุกวันนี้ก็หันหลังให้บุญหันหลังให้กุศลเดี๋ยวก็พบด้วยตนเองนะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็จึงขออนุโมทนาสาธุชนทุกท่านทุกคน ที่ได้ตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญใหญ่ร่วมกัน ขอกุศลผลบุญนี้ได้ย้อนกลับมาปกปักรักษา ญาติโยมตลอดจนถึงญาติวงศ์พงศาทุกผู้ทุกคนให้อยู่มีชัยไปให้มีโชคประสบแต่ความสุขความเจริญสมบูรณ์พูนผลไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคืออายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ